สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ทองเพชรกำลังจะกินน้ำครับ
ทองเพชรวันนี้เราก็มาซ่อม ซ่อมแซมคอกให้ทองเพชรนะครับ ทองเพชร
ทองเพชรพังโคกออกให้หมดแล้ว
ทำ พังคอกหมดแล้วครับ นี่แล้วก็ กำลังแม่ยายกำลังทำอยู่นะครับ นี่ก็ยังไม่จัดเก็บอะไรนะครับ ดูทองเพชรนะครับ
ทองเพชรกำลังจะกินน้ำ
ขยายคอกให้ทองเพชรใหญ่ขึ้นนะครับ
ทองเพชรเป็น
เพราะว่าทองเพชร
พังโคกหมดแล้ว
พังคอกจนหมดแล้วนะครับ
ปิดน้ำเลย
นี่ก็เป็นน้ำสำหรับทองเพชรเล่นนะครับ
เวลาไป
ดูน้ำ ทองเพชรกินอิ่มแล้ว ดูสายยางน้ำนะครับ ทองเพชรตัวนี้เขากินด้วยสายยางนะครับ นี่แม่ก็รีบ
เอา
ดูดู ดูครับ
ดิงทำไมเอาช่วยหน่อยเอาทองเพชรช่วยหน่อยครับ
ดูแย่งอ้าวจะช่วยจะช่วยแม่ใหญ่นะครับ ดู
เอาจะช่วยแม่เฉยๆเอาจะช่วยแม่เอาช่วยเลย
อ้าว ดูทองเพชรช่วยแม่ใหญ่นะครับอ้าว
ช่วยเลยลูกเอา
โอ้โห
อ่ะแบกมาตรงนี้เร็วๆ
ทองเพชรทำความดีนะครับเพราะว่าใกล้จะถึงงานวันเกิดแล้วนะครับ
พรุ่งนี้งานมาถึง
พรุ่งนี้ก็เป็นงานวันเกิดแล้วอ้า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 วพรุ่งนี้ก็เป็นงานวันเกิดของทองเพชรแล้วนะครับ
อ้าวอ้าวจะไป ทองเพชรจะช่วยแม่รอลูกเลย
<coughs> ดูครับ ทองเพชรจะช่วยแม่ ช่วยแม่ ซ่อมแซมคอกนะครับ นั่นก็เป็นน้ำนะครับ
น้ำไหลหมดแล้วลูก
น้ำไหลหมดเลย <coughs> เมื่อคืนก็ฝนตกหนักนะครับ ก็โอ้โห
อ้าวลากไปทำไม
กินน้ำครับแต่ไม่มันไม่มีน้ำนะครับ
หมดแล้วเต็มพอแล้วเอาปล่อยหน่อย อิ่มแล้ว
น้ำนี้ทองเพชรก็เล่นนะครับ เอาขาเหยียบใส่นี้นะครับ จนน้ำเป็นสีแบบนี้นะครับ
ทองเพชรไม่มีอ่างเล่นกับเขาด้วยค่ะทองเพชรมีแต่อ่างเล็กค่ะ
ทองเพชรไม่มีอ่าง เหมือนเขานะครับ มีแต่อ่างเล็กๆนะครับ นู่นพ่อหวอยก็ไปตัดหญ้า กลับมาจากตัดหญ้านะครับ เพื่อไม่ให้แม่ทับทิมและทองเพชรนะครับ นั่นครับเดี๋ยวเราจะซูมกล้องไปใกล้ๆนะครับ นั่นครับ กำลังเอาเครื่องตัดหญ้าลงนะครับ เพื่อจะเอาหญ้าให้แม่ทับทิมนะครับ เดี๋ยวแม่ยายก็ จะซ่อมคอกต่อนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูทองเพชรใกล้ๆกันนะครับ
ซ่อมแซมคอกให้น้องทองเพชรก่อนค่ะ
ดูทองเพชรจากช่วยอีกแล้ว
ทองเพชรช่วยไม่ได้หรอกลูก
ดูครับจะจากช่วยแม่นะครับ
แม่กำลังเหนื่อยเลยตอนนี้
ทองเพชรก็จะก็ได้ครบหนึ่งปีแล้วนะครับ หนึ่งปีหรือหนึ่งขวบนั่นแหละครับ มาดูแม่ทับทิมใกล้ๆกันนะครับ เนื้อทองเพชร กินหญ้า โอ้โห ไล่ด้วยนะครับ นี่แล้วก็จะซ่อมแซมไปเรื่อยครับ
ทองเพชร ทองเพชรชนมั้งชนทองเพชร
เออ ยังทักกันเนาะอีกทีแล้วอีก มากันมาไหน
นะครับอยากช่วยแม่นะครับทองเพชรอยากช่วยแม่
อ่าทองเพชรช่วยไม่ได้หรอกลูกเอ๋ย
ซ่อมไว้ซ่อมไว้เตรียมออกงานแล้ว
คุณแม่เหนื่อยแล้วลูก ช่วยไม่ได้
เดินทางมาแล้วพี่
คุณลูกช่วยไม่ได้หรอกลูกเอ๋ย คุณแม่เหนื่อยแล้วค่ะ
ผมเป็นอ้วนมากครับผิวมันมะกรูดมากนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ ดูทางนี้บ้างครับ ดูเปลี่ยนความคิดอ่ะ
เอาวันนี้วันนี้ สวัสดีครับผม
เรามาดูด้านหน้าแม่ทีมกินหญ้าบ้างครับ
เออเฮ้ยอยู่ทางนู้น
<coughs>
เออ อยู่บ้านป่าเขา
นี่ก็หญ้าที่ตัดมาจากสวนแบบสดๆเลยนะครับ
ไปถอยรถนะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่สารเคมีใส่ยาฆ่าหญ้านะครับ อันนี้ปลอดสารพิษนะครับหญ้านี้ ดูทองเพชรนะครับดูทองเพชรเขาจะไปไหนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกันเอาถ่ายวะ เอาถ่ายใกล้รถ
ดูมีคนมาหาไหมครับทองเพชรนะครับโอ้โห
โอ้โห
ทำโทรศัพท์เขาตกนะครับ <coughs> ทำโทรศัพท์ ทำโทรศัพท์ตกนะ <coughs>
มันดื้อเลย
ทองเพชรสนมากครับทำโทรศัพท์เขาตกนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนหนู
ดูทองเพชร ดูทองเพชรเห็นคนมาแล้ว อยากไปเล่นกับเขานะครับ
นิ่งนิ่งนิ่ง จะได้ภาพสวย
นั่นก็เป็นรถที่เขามานะครับทองเพชร เขาถ่ายรูปอยู่นะครับทองเพชรก็อยากจะไปเล่นกับเขานะ
ๆฮะ
เราจะซูมกลับมาคืน ไปดูนะครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเฮ้ยต่อไปต่อไปต่อไป
ดู คนอยากถ่ายรูปกับทองเพชรนะครับ
ตาตาดูดูดูเขา
ทองเพชรยิง อ่ะ ปล่อยโยนไม้ขอมาครับ
มา หัวเลยก็ตีมันเลยเร็วหัวไล่เลยเห็นไหมมันไม่ตีเลย
นี่ก็เป็นแบบ
มามา มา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 
ดูเขาอยากถ่ายรูปกับทองเพชรนะครับดู
ไหนก็ดูไว้
ทองเพชรเขินกล้องนะครับทองเพชรเขินกล้อง
เดี๋ยว
นี่คือหญ้าที่ตัดมาจากสวนนะครับ จากสวนนี่สดๆเลยนะครับ ดูใบเขียวกระจีมาก
เดี๋ยวแม่คุณแม่ตาย
เพราะว่าก็มีฝนตกนะครับ ดูหญ้าที่บ้านก็
เราถ่ายรูปด้วย
เขียวดีมากนะอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ปลอดสารพิษนะครับ
เดี๋ยวหัวหันเดี๋ยวหันกิน แป๊บนึงแป๊บนึง เอา เอาเลยครับเอาเอา
ตอนนี้ผู้คนก็ได้กลับ กลับ จะไปนั่งพักที่ บ้านพ่อบอยแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ รู้ ผู้คนก็รู้จักกันนะครับ ดูทองเพชรจะไปพังครับไปอีกแล้ว โอ้ดึงไปครับทองเพชร
ไม่อันหนึ่งเอาไปแล้วนี่
เราจะ ดูครับวันนี้ทองเพชรกินอะไรไม่รู้ครับสนมากนะครับวันนี้ ดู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 ครับ จะเอาอะไรครับ โอ้โหดูดูครับ เสาแทบหักนะครับ ถูเถาเสาแทบหักนะครับ โอ้โห ถูเสาแทบหักนะเราจะดูไกลๆบ้างครับ น้ำก็เอ่อขุ่นหมดแล้วนะครับ ทำเป็นเอาขา เอาขาลงไปเล่นนะครับ เหมือน น้ำ อันนี้ก็โคกยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่ามีผู้คนมาบ้านก็ต้องไปต้อนรับนะครับ เขาก็เหลือมาเยอะหรอกครับ ของเพชรสนมากแถววันนี้ ดูดูดูจะไปเอาอะไรต่ออีก ทองเพชรนี้เป็นช้าง สวยมากนะครับ เนื้อหนัง ก็เยอะ <coughs> มาแล้วครับมาแล้ว ดูว่าถูจนหัวมันลายหมดนะครับ ถูจน อันนี้ก็ ต้องเป็นเวลา นอนสำหรับทองเพชรนะครับเพราะว่าดูครับ ดูจากสีหน้าแล้วครับง่วงน่าจะง่วงแล้วนะครับ ง่วงนอนแล้ว ถ้าไม่มีคนนี่ทองเพชรจะนอนนะครับ ดูครับดูไปดันไม้นะครับ ถ้า มีผู้คนทองเพชรไม่นอนแต่ถ้า ไม่มีผู้คนนะครับทองเพชรเขาจะนอน เพราะว่าถ้ามีผู้คนแล้วทองเพชรชอบเล่น กับคนนะครับดูกันครับ แม่ทับทิมก็ยืนกินหญ้าอยู่นะครับ หันหันมาทางทองเพชรนะครับ ก็ห่วงห่วงทองเพชรนะครับ โอ้โหหักเลยนะครับ อะไรหักครับ <coughs> ดูทองเพชร ดูครับถู โอ้โหดูถูครับ ถูแทบไม้หักนะครับ อือหือ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง พลายทองเพชรด้วยนะครับ สวัสดีครับ